ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสร้างโชคชะตาชีวิตใหม่ของคุณด้วยน้ำมือของคุณเอง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คุณเคยได้ยินไหมคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเปลี่ยนความคิดคำพูดและการกระทำของเราได้ เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตของเราได้ เหมือนอย่างเวลาที่ใครมาแสดงความคิดเห็นเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนใส่คุณหรือวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้าการกระทำเดิมๆของคุณคือการกระทำที่คุณตอบโต้ออกไปอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน คุณก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนที่คุณเคยได้ค่ะ แต่หากคุณค่ะอยากเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณใหม่ก็คือง่ายๆ เวลาที่คุณค่ะได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เผ็ดร้อน คนแสดงความคิดเห็นที่เผ็ดร้อนมาใส่คุณ สิ่งที่คุณต้องสังเกตเป็นอย่างแรกคือ คุณต้องสังเกตสภาวะอารมณ์ของคุณ ว่าสภาวะอารมณ์ของคุณตอนนั้นเป็นแบบไหนความคิดตอนนั้นของคุณกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ หากอารมณ์และความคิดของคุณตอนนั้นเป็นความคิดแบบเดิม คือการตอบโต้ออกไป และใช้อารมณ์ที่โกรธเกรี้ยวออกไปเช่นเดียวกัน สิ่งที่คุณจะทำได้ในการเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณค่ะ ก็คือการที่คุณต้องหยุดในการตอบโต้ แล้วออกจากพื้นที่ตรงนั้น ทำให้ตัวคุณเองผ่อนคลายก่อน ควบคุมตัวคุณเองได้ สามารถควบคุมสภาวะอารมณ์ สภาวะจิตใจ ควบคุมสภาวะความคิดของคุณ ที่กำลังอยู่ในทัศนคติลบ และสร้างให้กลายเป็นพลังงานสร้างสรรค์แทน ก็คือการที่คุณเดินออกไปจากพื้นที่ตรงนั้น สิ่งแวดล้อมตรงนั้น นั่นจะสามารถทำให้คุณควบคุมสภาวะอารมณ์ของจิตใจของคุณได้อย่างดีนั่นแหละค่ะ คุณกำลังสร้างผลลัพธ์ใหม่ในชีวิต ก็คือการที่คุณกำลังสร้างโชคชะตาชีวิตใหม่ของคุณ อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอเหตุการณ์ เจอความท้าทายสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต สิ่งที่คุณจะสามารถสร้างโชคชะตาชีวิตใหม่ของคุณได้ ก็คือกลับมาที่ตัวคุณเอง เฝ้าสังเกตอารมณ์ของคุณ เฝ้าสังเกตความคิดของคุณ และควบคุมอารมณ์และความคิดของคุณให้อยู่ในเชิงสร้างสรรค์เท่านั้นนั่นค่ะ คุณก็กำลังลงมือกระทำในสิ่งใหม่ คุณก็กำลังสร้างโชคชะตาชีวิตของคุณใหม่ ด้วยการควบคุมอารมณ์และจิตใจของตัวคุณเอง เพื่อสร้างสรรค์โชคชะตาชีวิตใหม่ ด้วยน้ำมือของคุณเองค่ะ